สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ความจริงแล้วเนี่ยนะคะครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาเนี่ยจะมีดาวย้ายแค่2ดวงก็คือดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธนะคะเพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะก็จะเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายนั่นเองนะคะเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเขาจะย้ายในช่วงปลายปลายเดือนเลยนะคะ ทีนี้ เรามาดูกันว่า คนลัคนาราศีเมษราศีพฤษหรือว่าราศีพฤษภเนี่ยและก็ราศีเมถุนเป็นอย่างไรเป็นการสรุปแบบสั้นๆนะคะ เพื่อเตือนสติว่าครึ่งเดือนหลังนี้เราควรจะ ระวังอะไรหรือจะมีเหตุการณ์อะไรเด่นๆขึ้นมานะคะเริ่มต้นนะคะ ในคลิปนี้ก็3ราศีเหมือนที่กล่าวมาคือเมษพฤษแล้วก็เมถุน คนราศีเมษเนี่ยนะคะดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะอยู่ในเรือนลาภะ ก็ไปส่องสว่างอยู่ในเรือนลาภผลอยู่คู่กับดาวธาตุไฟนะคะและก็มีดาวพุธอยู่ด้วยนะคะซึ่งดาวพุธเขาย้ายมาตั้งแต่วันที่5ก็เหมือนที่กล่าวมาเพราะฉะนั้น เราก็จะเด่นในเรื่องการงานงานเราก็จะเยอะขึ้น งานเราก็ค่อนข้างที่จะ ไปได้ดีนะคะมีคนอุดหนุนมีคนสนับสนุนมีคนช่วยเหลือได้ดีนะคะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยปัญหาต่างๆก็มีเข้ามาเราก็แก้ไขกันไปนะคะสิ่งที่เราติดต่อสิ่งที่เราประสานงานไว้มันก็จะเห็นผลในช่วงจังหวะนี้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีเมษก็จะเด่นแบบนี้แต่พอปลายเดือนไปนะคะดาวพุธเนี่ยนะคะ ตกอยู่ในเรือนวินาศเพราะว่าเขาจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนเนี่ยช่วงนั้นอาจจะต้องระวังการติดต่อการสัมพันธ์กับผู้คนการทำสัญญาการตกลงการ ทำเอกสารอะไรต่างๆระวังข้อผิดพลาดเนี่ยนะคะก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าเราตรวจทานดีๆเรามีความรอบคอบก็อาจจะ โอเคหน่อยนะคะเพราะว่าถึงแม้ดาวพุธจะตกอยู่ในเรือนวินาศแต่เขาก็เจอดาวคู่มิตรคือคู่ธาตุน้ำนะคะอยู่ก็คือดาวศุกร์ แล้วพุธอยู่ในตำแหน่งนี้ ก็ยังเป็นเรือนอสีติธาตุอยู่นะคะเพราะฉะนั้น การที่มีปัญหาการที่ติดขัดอะไรเนี่ย เราก็เหมือนจะมีผู้ช่วย ช่วยดูแลช่วยเหลือเรายามที่เราเดือดร้อนเพราะฉะนั้นครึ่งเดือนหลังเนี่ยคนลัคนาราศีเมษเนี่ย ให้รอบคอบเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะและก็การทำธุรกรรมอะไรให้มากหน่อย ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เป็นช่วงจังหวะที่ระวังความขัดแย้งระวังปัญหาที่เกิดขึ้นจาก สิ่งที่เรา เหมือนกับว่า เราไม่ทันได้คาดคิดอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าปัญหาอะไรที่เกิดกับคู่ครองเราเนี่ยแล้วก็ทำให้เราเห็นทำให้เราไม่พอใจเราหงุดหงิดอย่างเงี้ย ช่วยเหลือกันไปค่ะแล้วก็อะไรที่มีปัญหาก็ช่วยกันแก้ไปก็จะไม่เกิดอะไรที่รุนแรงได้นะคะเพราะฉะนั้น ก็ เมตตาแล้วก็ใจเย็นๆนะคะเพราะฉะนั้น อะไรที่เข้ามาก็ถือว่าเป็นแบบทดสอบหมด และเราก็ จับมือกันช่วยกันแก้ไขปัญหาใครมีปัญหาเราก็ช่วยกันเรามีปัญหาก็ให้เขาช่วยเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะนี่คือคนลัคนาราศีเมษ ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีพฤษหรือว่าราศีพฤษภ คนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมองเห็นว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะเข้าไปสู่เรือนกัมมะแล้วก็ ร่วมกับดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะ ก็ยังเด่นเรื่องการงานอยู่ดีนะคะแล้วก็คนลัคนาราศีพฤษเนี่ยก็จะ เหมือนกับดวงชะตาค่อนข้างที่ จะเข้มแข็งกว่าคนลัคนาราศีเมษหน่อยเพราะว่าดาวศุกร์ของเขามีกำลังนะคะเป็นมหาอุด แล้วก็อยู่ในเรือนลาภะด้วยเพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะมีลาภผลได้ดีเลยแล้วก็ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นถึงแม้ว่าจะติดปัญหาบ้างมีความติดขัดบ้างมีการใช้จ่ายเงินเยอะหน่อยอย่างเงี้ยแต่โดยรวมแล้วเนี่ยคนลัคนาราศีพฤษเนี่ย ก็จะมีงานที่หลั่งไหลเข้ามา แล้วก็ ทำอะไรเราก็เป็นช่วงที่แก้ไขปัญหางานแล้วก็จะสำเร็จได้ดีด้วยนะคะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีเลย สำหรับคนลัคนาราศีพฤษหรือว่าราศีพฤษภก็จะเป็นในรูปแบบแบบนี้แต่เราก็อาจจะได้ไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับ หุ้นส่วนเราหรือคู่ครองเราได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่มีปัญหาก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาไป ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้อันนี้คือคนลัคนาราศีพฤษหรือว่าราศีพฤษภต่อไปนะคะคนลัคนาราศีเมถุนคนลัคนาราศีเมถุนนี้จะเป็นในรูปแบบที่ว่า เจ้าชะตาเองก็จะไปยุ่งวุ่นวายในการ ทำงานเหมือนกันนะคะเพราะว่าดาวตัวตนของเราเนี่ยนะคะก็ไปอยู่ในเรือนสุภะแล้วก็สัมพันธ์ กับ ดาวอาทิตย์ ดาวเสาร์ นะคะซึ่งสองดวงนี้เป็นดาวคู่ธาตุไฟ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะสัมพันธ์กับการแก้ไขปัญหาต่างๆ อาจจะเป็นช่วงที่ เราอาจจะต้องดูแลผู้หลักผู้ใหญ่มากหน่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายนะคะหรือเขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วเราก็ช่วยเขาแก้ไขปัญหา หรือผู้หลักผู้ใหญ่ของเราอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องดูแลกันไปนะคะและตัวเราเองเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่ เหมือนได้เดินทางนะคะอาจจะไปนู่นไปนี่มีงานที่สัมพันธ์กับการเดินทางอย่างนี้ก็ได้ หรืออาจจะต้องไปทำธุระอะไรบางอย่าง ช่วยเหลือใครบางอย่างอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเป็นในรูปแบบแบบนั้นได้ด้วยนะคะ และนอกจากนี้เองเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะ ยุ่งอาจจะเหนื่อยอาจจะยุ่งวุ่นวายในช่วงครึ่งเดือนหลัง แต่พอหลังวันที่27 กุมภาพันธ์ไปเนี่ยตัวเราอาจจะอ่อนด้อยหน่อยนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าหลังวันที่27ไปเนี่ยอาจจะต้องมีความละเอียดมีความรอบคอบมากขึ้นไปอีกนะคะในการทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการงานแต่งานก็จะเข้ามานะคะงานก็จะเข้ามาแล้วเราก็จะโฟกัสในเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหางานด้วยนะคะแล้วก็การทำอะไรต่างๆด้วย ถ้ามีปัญหาอะไรต้อง มีทีมนะคะต้องมีทีมหรือต้องเข้าหาเพื่อนฝูงต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้เขาช่วยเหลือนะคะบางทีบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะคิดไม่ออกเราอาจจะแก้ไขปัญหาไม่เป็น หรือ การเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะคะเพราะว่าตัวเราเนี่ยนะคะเมื่อเข้าสู่ ราศีมีนในวันที่27เนี่ยตัวเราเนี่ย พลังอ่อนแอนะคะแต่ว่ายังดีที่อยู่ร่วมกับดาวคู่ธาตุนะคะคือดาวศุกร์ แล้วก็ การที่เราอยู่ร่วมกับดาวคู่ธาตุอยู่ในเรือนธาตุเดียวกันอีกเนี่ยก็เป็นคู่อสิติธาตุได้นะคะก็อาจจะมีผู้ช่วยเหลืออยู่เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ร้องขอ หรือ ปรึกษาผู้รู้กูรูเนี่ยนะคะอย่างเงี้ยแล้วคุณก็จะผ่านพ้นอะไรต่างๆไปได้นะคะ บางทีงานของเราก็อาจจะสัมพันธ์เกี่ยวกับทางไกลได้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือดวงชะตาครึ่งเดือนหลัง สำหรับคนลัคนาราศีเมษราศีพฤษราศีเมถุนนะคะก็ฝากไว้เป็นไกด์ไลน์หวังว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแนวทางทำอะไรให้รอบคอบมีสติแล้วคุณก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ